สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้เรามาดูพระดีพิธีใหญ่เป็นพระรุ่นที่น่าเก็บมากนะครับผมอยู่หน้างานนี้ผมทราบดีนะวันนี้ก็เราอัดในบ้านนะครับ ใต้ไฟสีเหลืองนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าด้านนอกที่ฝนจะตกนะครับ ไม่มีแสงแดดเลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาแบ่งปันความรู้นะครับในการนะครับ ดูพระ สมเด็จวัดระฆังรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะท่านผู้ชมนะนะครับซึ่งเป็นพระดีพิธีใหญ่แล้วก็ออกที่วัดระฆัง มวลสารยอดเยี่ยมไม่เป็นสองรองใครนะพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับท่านผู้ชมนะถือเป็นการศึกษานะครับ basic basic เลยส่วนตัวผมก็จะใช้สูตรนี้นะครับรุ่นอื่นนี่ผมยังดูยังไม่เป็นนะครับณตอนนี้นะท่านผู้ชมนะเอารุ่นที่ผมดูเป็นดูขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับและโอกาสน้อยนะครับที่ท่านจะได้ดูภาพรวมๆกันขนาดนี้นะนะครับเพราะว่าลูกค้าผมได้เช่าไปหลายรายการแล้วนะครับผมก็ก่อนจะจัดส่งผมก็มาอัดคลิปให้ดูก่อนนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ากว่าผมจะได้พระชุดแบบนี้นะครับ มาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าผมดิวราคามาได้ผมก็นำมาแบ่งปันให้ลูกค้าก่อนจะนะครับรับชมท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ โอเคครับมาดูกันว่าเขาแยกกันอย่างไรเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมจะให้ดูก่อนแยก basic เบื้องต้นนะครับแยก basic เบื้องต้นตามเทคนิคผมนี่ก็คือแยกจากกล่องนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าถ้าเขาเอาผ้าออกจากกล่องนะนะครับ แล้วก็เอาผ้าอย่างอื่นมายัดใส่วิธีการดูดูอย่างไรก็มีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูลึกๆขนาดนั้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้เอาเบื้องต้นก่อนท่านไหนที่ทราบแล้วก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะนะครับก็ผ่านได้นะครับพี่ๆนะหรืออยากจะเข้ามาดูวิธีการดูของผมก็เชิญเลยนะครับผมนี่ไม่ได้อวดรู้ไม่ได้อวดอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับอันไหนที่เราดูได้ก็บอกดูได้ดูไม่ได้เราก็บอกดูไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับแบบนี้ผมก็ซื้อขายประจำนะรุ่นนี้นะครับ ซึ่งผมชอบส่วนตัวมากเพราะว่าผมเห็นหน้างานนี่มวลสารยอดเยี่ยมและพิธีการจัดสร้างชัดเจนพอรุ่นร้อยปีนี่ไปไกลแล้วราคานะครับท่านผู้ชมรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีก็ขยับตามมารุ่นหนึ่งร้อยแปดปีรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปีก็ขยับตามมาแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนี่เล่นง่ายนะครับผมก็เลยเก็บรุ่นนี้เยอะนะครับแล้วก็ทำการซื้อขายมาให้ลูกค้าผมอย่างสบายอกสบายใจนะครับอันไหนที่เราดูไม่ขาดเราก็จะรับผิดชอบลูกค้าไม่ได้แต่ว่าถ้าไหนเราดูขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นพระสมเด็จนี่เราจะสามารถรับประกันให้ลูกค้าได้คือเราต้องรู้จริงๆนะท่านผู้ชมนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคแบบนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เบื้องต้นนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่พิมพ์ใหญ่แบบนี้นะกล่องสีส้มนะครับเปิดดูด้านในนะครับท่านผู้ชมนะพิมพ์ใหญ่ มุมกล้องเป็นยังไงเอ่ยนะครับนี่เดี๋ยวผมพยายามเอียงนะ นี่ครับพิมพ์ใหญ่กล่องสีส้มนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์ เจ ดี ครับพิมพ์ เจ ดี จะกล่องกล่องสีไหนเอ่ยสีเหลืองนะครับนี่สีเหลืองนะนะครับ ต่อไปนะครับ อีกรอบหนึ่งนะ จดจำแม่นๆนะครับแบบนี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่นะครับ เกศของท่านจะ ลักษณะเหมือนดอกบัวตูมเห็นไหมครับแล้วก็มีพักกันหรือว่าใบหูท่านในซ้ายขวานะเป็นพิมพ์เดียวที่มีใบหูนะเท่าที่ผมเห็นนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับแบบนี้ก็จะเป็นกล่องสีออกสีบรอนซ์ท่านผู้ชมออกสีบรอนซ์นะ นะครับตามภาพเลยนะครับก็จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับต่อไปก็จะเป็นพิมพ์สมเด็จโตพิมพ์เล็กนะครับซึ่ง อ่าน่าใช้มากนะรุ่นนี้นะท่านผู้ชมสำหรับคนที่ชอบชุดเล็กๆก็เป็นเนี่ยนะครับเนื้อหาหนึกนุ่มมวลสารเพียบท่านผู้ชมเห็นไหมครับถ้าเป็นแบบนี้เป็นสีครีมเห็นไหมครับแคปไปดูนะครับยี่ห้อนี้นะ กล่องแบบนี้ไม่ใช่กล่องแตกเห็นไหมท่านผู้ชมเป็นลายของเขาเลยนะครับรุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลย เนี่ยครับจดจำกล่องให้แม่นๆนะครับจดจำกล่องให้แม่นๆเพราะว่าถ้าราคาพระได้วิ่งไปไกลนี่เราจะมีเห็นพระออกมาหลากหลายแล้วก็อาจจะมีงานเก๊ดีๆเข้ามานะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ ของสมเด็จโตนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับแล้วผมจะส่องให้ดูด้วยนะครับนี่ เป็นกล่องสี สีน้ำเงินนะครับอ่ะโอเคนะเบื้องต้นผมมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยถ้าผมไม่ต้องดูก็อันนี้อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะ เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่เพราะว่าเริ่มจะงง ปึ๊บอ๋อพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพิมพ์เกศบัวตูมจะคล้ายๆกับพิมพ์เจดีนะครับ อันนี้อันนี้พิมพ์ใหญ่ครับนี่พิมพ์ใหญ่นี่จะมีอยู่หลายเนื้อนะอันนี้หายากนะอันนี้ท่านท่านนายกปิดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมจะมา ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับเพราะว่าพระจะได้แยกย้ายออกทั่วประเทศและท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็ไปอยู่บุรีรัมย์นะครับ อันนี้เป็นเนื้อที่ไม่ค่อยพบเจอนะ นี่เนื้อเนื้อนี้ไม่ค่อยพบเจอ แล้วก็ อยู่ไหนเอ่ยนะอ๋ออันนี้ก็หายากเนื้อเนี่ย เนื้อนี้เป็นเนื้อแก่น้ำมันนี่หายากมากแต่ว่าเสียดายนะ เจ้าของเก่าหรือว่าใครก็แล้วแต่แหละที่ไปเช่าพระหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ที่ที่ตลาดพระเนี่ย แกะไม่ดูท่านผู้ชมเพราะว่ามันต้องมีวิธีการแกะนะท่านผู้ชมเทคนิคการแกะนะท่านผู้ชมนะ แบบนี้คือเขาคงจะงัดขึ้นเลยนะครับพองัดขึ้นก็เสียของหมดเห็นไหมครับ ลักษณะนี้หักเลยหักครึ่งหนึ่งนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็น เนื้อน้ำมันเนี่ยหายากมากแก่น้ำมันเนี่ยนะครับเสียดายมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ในกล่องสีส้มนะครับ เนี่ยแบบเนื้อแบบนี้หายากนะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะทีนี้เรามาเรามาลองเอาพระออกจากกล่องก่อนนะครับท่านผู้ชมเทคนิคของการเอาพระออกจากกล่องนี่ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เดี๋ยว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 ผมเอาไว้ไหนเนาะท่านผู้ชมสักครู่นะครับสักครู่นะอึ๊บเนออึ๊บ นี่ หาลักษณะไม้แหลมๆนะ อันนี้ก็จะเป็นไม้จิ้มฟันที่ยังคือไม่ได้ใช้อะครับต้องกราบขออภัยด้วยขอให้แหลมๆไปก่อนจับประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปจับยาวขนาดนี้นะ นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับบางอันผมเอาออกเอาออกแล้วล่ะนะครับ บางอันผมก็เอาออกออกไว้รอแล้วท่านผู้ชมนะอ่าแบบนี้นะครับ โอ้เวลาจะหมดหมดเวลา นี่นะครับ ตรงมุมเห็นไหมครับตรงมุมเสียบตรงมุมนี้นะครับจับไม่ต้องไปจับยาวจับประมาณนี้นะครับ ผมจะนำเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่นี่นะครับอันนี้ก็เนี่ยงัดออกมาแล้วพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วครับก็วาง นี่จับบริเวณจับจับแบบนี้เดี๋ยวค่อยงัดออกมา อันนี้ถือว่าแน่นมากนะครับแน่นมากนะไม่เคยแกะมาเลยนะนะครับเห็นไหมครับนี่กล่องด้านในจดจำแม่นๆผมบอกเลยก็ได้เทคนิคจะมีเดือยลักษณะกลมๆนี่สองสองอันเป็นทุกกล่องนะถ้าไม่มีก็จบข่าว นะครับ นี่เห็นไหมครับมาแล้วพิมพ์ใหญ่ นี่เวลาเราจะเอาออกจาก กล่องทำอย่างไรนี่ อันนี้ก่อนนะนี่เทคนิคผมนะครับต้องคลายตรงนี้ก่อนเพราะว่าบางทีเขาอยู่ในกล่องนี่สิบยี่สิบปีก็มีบางอันท่านผู้ชมอันนี้ตั้งแต่ปีสามกว่านะทีนี้เราก็ดันนะครับดันเอามือเอามือซ้ายนี่ใครถนัดเนี่ยมือขวาจับค่อยๆดันนะมือเบาๆนะครับต้องดูก่อนว่าดันได้ไหมนี่นี่ดันออกจากกล่องเห็นไหมดันออกจากไอ้เนี่ย แผ่นรองนี่ดันได้เลยเห็นไหมครับก็จับออกมาแค่นั้นนะครับนี่ ออกมาแล้วเห็นไหมครับเรามาส่องดูนะ นี่ผมก็วางมือเบาๆนะท่านผู้ชมถ้าดันถ้าดันเสร็จนี่รู้สึกว่าจะแน่นๆให้พอก่อนนะไม่ใช่ว่าแน่นมากแล้วยังไปฝืนนะครับท่านผู้ชมใจเย็นๆนะครับเอาผ้าออกจากกล่องนี่นะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ ต้องใจเย็นนะครับนี่นี่นี่ เอาอยู่ไหนเอ่ยขออนุญาตนะนี่ขออนุญาตขยายนะเป็นไงครับมวลสารอันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ มวลสารเยอะมากนะครับบางคนไม่กล้าเช่าผมนะครับเพราะว่าผมบอกว่าผมรับประกันให้ถ้าเป็นรุ่นร้อยยี่สิบสองปีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นแบบนี้วัดดวงอยู่แล้วนะครับผมไม่เคยผ่านมือแต่ว่าผมเห็นเบสิกเบื้องเบื้องต้นนี่ผมก็ดูชอบแหละครับแต่ว่าเรา save ตัวเองไว้ก่อนก็บอกว่าไม่รับประกันอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้เก่าแล้ว นะครับตอนที่ผมอัดคลิปยังไม่มีใครปิดนะ นะครับอันนี้เนื้อหาดีมากนะหนึกนุ่มเลยนะอันนี้นะเริ่มเทิมนะครับ ส่วนอันนี้มีคนปิดแล้ว อันนี้ก็วัดดวงเหมือนกันมีคนปิดแล้วเพราะว่าผมไม่ทราบว่าเป็นวัดไหนแล้วก็วัดดวงนะมีคนปิดแล้ว อันนี้ผมทราบแน่นอนมาดูเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับนี่ผมจะลอง เห็นไหมครับหลังนี่เห็นครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ดูอย่างไรบ้างเห็นไหมครับพิมพ์ใหญ่นี่เม็ดมีเม็ดไข่ปลาบริเวณนี้จดจำนะครับตรงนี้นะครับพิมพ์ เจ ดี นี่น่าจะไม่มีนะผมดูเดี๋ยวมาดูพิมพ์ เจ ดี นะครับ ผมวางตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยส่องนะหมดเวลาแล้วมั้งเหลือเวลาอีกนิดเดียวเองเห็นไหมครับอันนี้ก็พิมพ์ใหญ่ท่านนายกปิดแล้วเนื้อแบบนี้หายากครับเนื้อแก่น้ำมันเห็นไหมครับนี่ บริเวณนี้จะมีจุดเม็ดไข่ปลานะครับ อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวน่าจะได้ดูประมาณสามพิมพ์แหละผมว่าอันนี้กล่องสีเหลืองกล่องสีเหลืองเห็นไหมครับอันนี้เป็นพิมพ์ เจ ดี พิมพ์ เจ ดี ไม่มีนะท่านผู้ชมไม่มีนะนะครับนี่พิมพ์ เจ ดี ไม่มีตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ไม่มีเม็ดไข่ปลา ตรงนี้ก็เต็มแต่ว่าเห็นไหมครับกล่องนี่เบื้องต้น เรามาเปรียบเทียบกันนะระหว่างสองพิมพ์นะครับ นี่ นี่พิมพ์ใหญ่มีเห็นไหมครับเม็ดไข่ปลาชัดๆอันนี้ไม่มีนะ อ่าเห็นไหมครับแบบนี้นะใกล้เคียงใช่ไหม เออนะครับท่านผู้ชม นะครับบางทีหลุดออกจากกล่องไปนี่เนื้อหาเขาได้ไงท่านผู้ชมบางทีก็ผ่านการเวลาผ่านกล่องผ่านอะไรมาเนี่ยไปอยู่ในเรื่องเก่าๆท่านอาจจะเช่าผิดเช่า ถูกก็ได้นะท่านผู้ชมนะครับมันไม่แน่ไม่นอนนะครับถ้าผมเจออย่างนี้ก็คือ ดีหน่อยก็ผมก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ อ่ะต่อไปจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูม นี่อาจจะทำสองคลิปนะครับอาจจะทำสองคลิปนะอันนี้พิมพ์เกศบัวตูมเห็นไหมครับบริเวณเกศท่านเนี่ยนะครับตรงนี้จะตูมๆนะเหมือนดอกบัวตูมแล้วก็มีพระกันหรือใบหูซ้ายขวา พิมพ์อื่นไม่ค่อยมีไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูนะท่านผู้ชมนะผมจะให้ดูพิมพ์ใหญ่ก่อนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวส่องดูแค่ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์สมเด็จโตนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์สมเด็จโตนี่เท่าที่ผมดูด้านหลังเขาจะปั๊มด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดูไวๆนะครับนี่เขาจะปั๊ม เนื้อหาดีมากแก่น้ำมันนะท่านผู้ชมมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับมวลสารนี่ยอดเยี่ยมนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาส่องดูนะท่านผู้ชมนี่ได้ส่องอยู่หนึ่งรายการนี่ครับปฐมบทนะครับเขาเรียกว่าพระแท้องค์ครูไม่จำเป็นจะต้องไปเช่าแพงนะครับท่านผู้ชมนะครับมวลสารวัดระฆังไม่เป็นสองรองใครไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนพระสมเด็จเก่าๆที่แตกหักของวัดระฆังหรือว่าไม่ว่าจะเป็นร้อยปีหรือว่าที่แตกกุบางขุนพรหมหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหลายแหละที่ผู้จัดสร้างนำมาเนี่ยโอ้ท่านผู้ชมไม่ต้องพูดถึงครับมาผสมในที่นี่แน่นอนครับเพราะเป็นพระดีพิธีใหญ่โอเคครับท่านผู้ชมเอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ